อยู่ในบ้าน
สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า มาจ้ะ วันนี้ก็ได้เวลาทำกับข้าวอีกเหมือนเดิมนะจ๊ะนี่
สวัสดีจ้า
วันนี้น้องแนนจะทำเมนูอะไรเนาะจ๊ะนี่
แกงหน่อโจใส่เห็ด จ้ะ เห็ดถ่าน
วันนี้จะ เป็นแกงหน่อโจใส่เห็ดที่ว่าน้องแนนไปหามาอีกเด้อจ้ะวันนี้ อันนี้ก็เป็นน้ำแป้งนะจ๊ะตำแป้งกับใบยะนางนะจ๊ะนี่
อันนี้ก็จะเป็นพริกสด กระเทียม แล้วก็หัวหอม ตะไคร้ หัวข่า ใบมะกรูดนะจ้า ใส่ลงไปเลย
พริกกับกระเทียมกับหัวหอมนี่คือตำ รวมกันก่อนเด้อจ้ะนี่
จ้ะ นี่เป็นหน่อโจดนะจ้า
นี่วัตถุดิบคือหน่อโจดนะจ๊ะอันนี้คือหน่อโจดนี่ต้มแล้วนะจ๊ะนี่ แล้วก็โขลกให้มันแบบว่าจะได้มีความนัวได้นะจ๊ะ
ปรุงไปเลยนี่ใส่เป็นปลาร้าสับแล้วนะจ๊ะ ผงนัวจ้า รสดีจ้า จ้ะ แล้วรอให้เดือดแล้วก็จะเอาเห็ดใส่ทีหลังแล้วจ้า จ้ะ
อ่าจ้ะอันนี้แกงก็เดือดแล้วเด้อจ้ะนี่ต่อไปขั้นตอนต่อไปน้องแนนก็จะใส่เห็ดเด้อจ้ะนี่เห็ดน้องแนนไปหามาวันนี้เด้อจ้ะนี่ โอ้วันนี้เป็นแกงเปรอะ หน่อโจใส่เห็ดไปเลยเด้อจ้ะนี่ อืม โอ้มาเด้อจ้ะใครอยากมากินแกงหน่อโจใส่เห็ด ปลาบ้านพี่โยก็มาเด้อจ้ะนี่
ใส่กากหมูเลยนะจ้า
น้องแนนจะใส่กากหมูไปเลยเด้อจ้ะนี่รวมมิตร ไปเลยเด้อจ้ะนี่ เป็นแกงเปรอะหน่อโจใส่หน่อโจใส่เห็ดไปเลยเด้อจ้ะ
จ้ะ เดี๋ยวรอให้เห็ดสุกก่อนนะจ้า
อาจ้านี่แกงน้องแนนก็เดือดเลยเด้อจ้ะ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่ ผักชะอมเลยจ้ะนี่
โอม
เป็นแกงเปรอะหน่อโจดไปเลยเด้อจ้ะนี่
แล้วก็ใส่โหระพาเลยเด้อจ้า
ไอ้ <laughs> ไอ้ความร้อนที่ว่า หุยแกงขึ้นมากับมาโดนกล่องเลยจ้ะนี่อาจจะมั่วๆหน่อยเด้อจ้ะ
จ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า
มาเด้อจ้ามากินแกงเปื้อละโจดกับพี่โยเด้อจ้ะนี่ มาจ้ะนี่ก็ได้เวลามากินข้าวนะจ๊ะก็แกงเสร็จสับเรียบร้อยนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
สวัสดีจ้าเมลี่จ้า
จ้ะวันนี้มีเมนูอะไรเนาะใครจะแนะนำนี่
แกงอะไรน้องแก้ม
แกงหน่อโจใส่ เห็ดค่ะแตงโมค่ะ
อ๋อน้องแก้มจะกินแตงโมกับข้าวนี่
<laughs> มาเด้อจ้ามากินข้าวกับเมลี่เด้อจ้าเด้ออร่อยอร่อยจ้า
มากินข้าวกับน้องแก้มเลยจ้า
มาจ้ามากินข้าวเด้ออร่อยดี
สวัสดีจ้า
<laughs>
มาเดี๋ยวจะมากินข้าวกับพี่โยด้วยจ้ะนี่
อร่อยอร่อย แกงเฮ็ดน่ะกินแกงกินเมื่อไรก็อร่อยถูกรอบเลยจ้ะ
แล้วให้ชายโจอร่อยอร่อย
อืมฝีมือใครฮะ
ข้าวก็ร้อน
ดูแม่แม่
แม่แม่นี่
แกงเฮ็ดก็ร้อนนะจ๊ะ แกงหนอโจใส่เฮ็ดก็ร้อน
<laughs>
เป็นใบดอกไม้
<laughs>
เขียวเลย
กินข้าวกับดอกไม้นี่ดอกไม้หล่นลงมาใส่นี่
กินน้ำเมื่อดอกไม้
อืมเป็นเหมือนแกงเปิดเลยด้วยจ้ะนี่
นึกว่า
<laughs>
นึกว่าแต่น้ำแข็ง
ลุงแนนก็ยังไปหาที่ก็ยังได้อยู่แต่เป็นเฮ็ดขาดหรืออะไรด้วยจ้ะนี่
ขอบคุณนะคะให้เห็ดปะผมค่ะ
นั่นแหละเห็ดเพาะผม
อืม
นี
ตุ๋ม
่
โต
ผม
อร่อยจ้ะ
อืม อืม คุณผู้ชมลองกินเห็ดเปาะสิคะ
อืม
อร่อยมาก
บางทีเขาก็บางบ้านเขาก็เรียกเปรี้อแกงเปรี้อหรือหรือไม่ก็จะแบบแกงเลียงอย่างเงี้ยเนาะมันหลายๆอย่างผสมกันน่ะ แต่ก็อร่อยดีนะนี่
อร่อยจ้ะมาเดี๋ยวจ้ะนี่ อืม
อืม
อร่อยไหม
นึกอยากกินหลายวันละ ได้เฮ็ดมาแกงเลย
โอ้ย ได้เห็นตูมเลย ตูมเห็ดอะไรนี่
ละโงก
เห็ดถ่านเห็ดรวมแต่เนี่ยเห็ดรวม หลายอย่างเลย
โลแผ่ไหมเนาะจ้ะ <laughs>
<laughs>
บอกแมรี่เฮ็ดละโงกเฮ็ดละโงกจักจุ่มเฮ็ดละโงกแผ่ไม่ได้จ้ะ
โงกแท้
ไม่จะเฮ็ดละโงกระวิ่งหาน้ำหลังมาหลานมืด
อืม
อร่อย
<laughs> มันไปทางไหนไม่ได้ตรงนั้นกลางคืนนี้
โอ้ อร่อยจ้ะ
<laughs> เฮ็ดก็โดนเข้าก็โดน
อืมเห็ดเปาะมีอีกไหม
อืม
เอาเห็ดเปาะ
ข้าวก็ร้อนแกงกับ แกงเส้นพอดีจ้ะ
รักให้หนูหน่อยนะเขาก็ให้เราลอง
ต้องเป่าก่อนจะลืมเป่าเมื่อกี้
อืม
น้ำข้นไม่ค่อยมีน้ำได้สูตร
ยายไม่ได้ยินเสียงหนูพูดเหรอ
นี่ยายไม่ได้ยิน
อืม
หนูดังๆเลย
อืม
มาเด้อจ้ะเด้อใครยังไม่กินก็มากินผมก็ไม่รีเลยเด้อจ้ะ
อันนี้หน่อใหญ่ๆเป็นหน่อโจดในป่าเฮ็ดเอง
อืม กระจูดตะบานเองมันก็เริ่มมากนั่นน่ะนะบอกว่าทะลงว่าเขาแบบเขาจุดป่าเหมือนที่บนไปหานั่นงอกมากเลยแหละเนาะจูดนี่มันเริ่มเป็น เผ็ดใหญ่เมื่อเลยจ้ะตอนแรกก็เป็นเผ็ดน้อยๆจ้ะ
โอ้ยแม่หนูตักอันนี้ไม่ได้
เดี๋ยวนี้ลูกมากเลย
ไม่เห็นมีหนอโจดเลยอ่ะ
เดี๋ยวนี้ก็เรียก เอฟ ซี กันทุกวัน แต่ เอฟ ซี ก็มาไม่ได้ทีนะจ๊ะ
อยากให้ เอฟ ซี มากินด้วยนะจ๊ะอร่อยจริงๆจ้ะนี่น่ะ
เดี๋ยวนี้ก็อยากให้มา
ลูกหุยยังคืนห่วมๆอยู่เลยจ้ะ อยากให้มากินด้วยกันนะจ๊ะนี่น่ะอร่อยจริงๆเลย
แม่ หาเห็ดเปาะอยากให้หน่อย
มันหมดแล้วลูก
นี่ไงเห็ดเปาะอยาก
เฮ็ดพอลูก
กินเห็ดทานก็ได้ลูก
อืม
เห็ดทานก็หวานนะ
หนูอยู่ไม่ชอบดำหนูไม่อยากน้ำขมิ้น เอ๊ะ น้ำขมิ้น หนูไม่หนูแบบหนูไม่ชอบแดงหนูไม่อยากหนูขมิ้น
อร่อยนะ
เดี๋ยวน้องก็ไหวทั้งหมดก็ได้ลูกน้องส่งเอาจับไปใส่ชามแม่
แม่ แม่ชอบกิน
รักแม่มากใช่ไหมเอาพริกให้แม่
ใช่
อืม
ใช่
โอ้
แม่จะได้ตัวแดง
แกงนอโจดอร่อยอร่อยด้วยจ้ะนี่
ๆแล้วเราจะ
โอ้ย
ใส่เห็ด
ร้อน
อร่อยมากเลยครับ
อืม
แม่ดีก็บอกแต่ฝนจะตกวันนี้แล้วลืมเตะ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  หายไปโจ่ย ไม่ตกอีกเลยจ้ะ ร้อนเอาเร็ว
เห็ดเปาะดำ
ถ้าหล่อนเอามันควรจะตกเลยด้วยจ้ะนี่
หนูมีเห็ดเปาะดำด้วย หนูอยากเห็ดเปาะดำ
อืม
กินทางหน้าเขากับเม้นหายหลอนทุกทีนี่นะ โยเลยกินไม่เต็มปากเต็มคำทุกทีเลยจ้ะนี่ อะไรจ้ะนี่อืม อืม ไอ้แม่แม่คนเก่ง
วันพรุ่งนี้ได้หยุดงานไหมล่ะลูกในวันพระ
วันเสาร์ก็หยุดกัน
เออหยุดวันเสาร์นี่
อาทิตย์เหรอคะ
เออเสาร์ด้วยเนาะตรงวันเสาร์ได้
อาทิตย์เหรอคะ
ก็หยุดจ้ะ
วันจันทร์ป้าก็ไม่ได้หยุด
วันนี้หนูไปทำบุญกันไหนลูก หืม นี่หนูเกม
ก็วัดน้องคิดถึง
วัดนูน
โนนไม่ใช่น้อง
แต่วัดโนนที่กุน
นนที่สุด
โนนที่ตุนดอนพยุง
อืม
เอาเอา
นั่นแหละมันไปอันนั้นแหละ มันไปยังไกล
อร่อยจ้ะนี่
ตัวโจยก็ลอยหันมาแล้วก็หันแม่มืดเลย
นี่นะจ๊ะกินง่ายๆสไตล์บ้านพี่โยนะจ๊ะ
แม่ไม่ได้หั่นแม่ทุบเอา
แกงจานเดียวนี่ก็ สามารถกินข้าวเราได้ทั้งครอบครัวเลยนะจ๊ะแกงหม้อหนึ่งนะจ๊ะ ต้องมีกับข้าวอะไรมากมายนะ
แกงอย่างเดียวก็ทำให้เขาหมดโมได้คือกันเลยจ้ะ
มันไปทุกทีกล่องมันเหมือนหนูเลย มันเอียง
อาหารป่าๆบ้านๆพี่โยชอบกินนะจ๊ะ
อืม
ตอนแรกก็ว่าจะแกงให้น้องนิ้งเขาเอาไปขายโรงงานแต่ว่าคือจะไม่ทันนอกจากผมเมลี่จะไปใส่บาตรได้จะต้องไปวัดแต่เช้าได้ ต้องโรวันหลังอีกเลยจ้ะนี่
เพชรเดียวกับซูใช่ไหม
อืมมันจะ
เผ็ดด้วยอร่อยด้า
ผมชอบเห็ดเผาะ
อยากให้ตุ่ม
ผมอยากผมอยากให้มันเป็นเห็ดเผาะ
อืม
หนูเคยกินสักทียังไหนเห็ดเพาะ
ไม่เคยกินเลย
เออ
ทำไมหนูว่าหนูจะกินได้
อืม
อยากกินมั้ง
อยาก
บางทีมันแบบพิษลมไหมยายกินไม่ได้เลยยายพิษลม ยายกินแล้วเมา
ตักมากให้หนูหน่อย
กินไม่ได้เลยเห็ดเพาะ
ดอกไม้ร่วงใส่แกง
ฮะ
ดอกไม้ร่วงใส่แกง นี่
อืม
ไม่ตักไม่ตัก
เอาหนูจับทอนไปก่อนนะแม่ไปตักก่อน นี่นะ
ว่างไว้ข้างนอกนี้
อย่าเห็ดเพาะ
ไหนเราเห็นเห็ดตุ่มเมื่อกี้เราทำมาเป็นไง
มันง่าย
อืม
จะกินจะเห็ดตุ้มเลยหนูเห็นบานหนูไม่ต้องกินเลยเด้อ
แม่ตุ้มอยากให้หนูได้ เอาตุ้มอยากให้หนู ตุ้มตุ้ม
พี่โยขออนุญาตเพิ่มข่าวเลยจ้ะ
อยากกินเลย
นี่ง่าย
ช่วงสองสามมันนี่นี่ แกงเฮ็ดแกงนอโจด
ใช่
แกงอะไรปลาปลานี่พี่โย เบิ่นข่าวสองจานสองสามบันเลยเดี๋ยวจะนี่
นี่ ทำไมเราชอบ นี่เห็ดตุ๋ม
เราก็คุยห่วมห่วมแกงก็คุยหับหับ
เห็ดเพาะ
อืมอืม เก็บไปสอนเลยเถอะ
ยายไม่อยู่วันนี้คุยอะไรก็ไม่
<laughs>
โอ้โห
โอ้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 ช้อนออกไม่ทัน โอ้ย
แม่
ก่อนโอ้ โอ้โอ้โอ้ไม่ทันโอ้โอ้ไม่ทันมันจะคนเอาไหลกันไง
แม่เอง
ก็มัน
ยายกับหลานแย่งกันอีกเลยเดี๋ยวจะ
มีการมีการเห็นแต่ว่าไม่ยอมเอา
จริงจริง
มีการเห็นแล้วไม่ยอมเอา เป็นยังไงละมัวแต่นั่นโจนอยู่หมดแล้วลูก
ไม่ได้โชว์
เมื่อกี้หนูหายหนูหายไปไหน
ก็อันนั้นเลยก็ยายก็ไม่ตักมามาแล้วยายไม่ได้เอามาดอกหนูเอาไปคืนแล้ว
ย้ายไปไหนตัก ก็ถูกแล้ว
กดหาย
อืม
ไออันใหญ่สุดน่ะ
อืม
แม่ใส่เอามา
มันอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างไม่ต้องค้นหรอกแล้วก็เห็น
อืม
กินก่อน
แต่อย่าเอาหนูนะ
ค่ะ
เดี๋ยวจ้ะนี่ เกิดซึกแย่งชิงเฮ็ดตุ้มกันเลยจ้ะเวลาต้องให้น้องแนนหาแต่ตุ้มตุ้มมาเลยจ้ะบ้านไม่ต้องเอามานะจ๊ะ
บ้านให้คนอื่น
อืม จะสดน้ำ
อร่อย ไว้สำคัญก็บ้านไม่ได้นะจ๊ะเอ้าทำไมยังมาอยู่บนตักแม่เหรอ
อ้าว
ลืมข้าวเหรอเอ้า
อืม อืม
อื ม คือจะอร่อยหลายเนาะ
เสียงสูตรโอ้ย
อร่อย
หักกันเด้อ
แซ่บอีหลี กินให้เพาะ อืม
วันนี้พี่โยเจริญอาหารด้วยกัน
<laughs>
อืม ขนาดปลาปากเองยังไม่น้อยอยู่เลย
อืม
มีมันมันมีมันต้นมาบอกว่ามันต้นเพชรมันเริ่มใหญ่แล้ว
เอาเข้าเหรอ
อืม
สังเกตว่าแต่ไหนยายขโมย เห็ดเพาะแล้ว
อยากขโมยให้เพาะหนู
ไม่มีค่ะ
แก้มยังเพิ่มเขาเลย
อืม
หนูก็
เมลี่เมลี่อาศัยตักมากทีเดียวเลยเด้อจ้ะ
หนู หนูอยากเพิ่งอิ่มไงพอเห็ดเพาะหนูมันอยู่ในนี่ด้วย หนูต้องอิ่มทีหลัง ตะไคร้ไข่เต็มก่อนหนู
อืม
ไปโชคใช่ไหม
ใช่
เพียนไปโชคทางหนาอะไรเลย หนูคนสอง
ที่เวลากินแกงอย่างกันนี่เดี๋ยวน้องเน้นน้องเกมไม่ยอมเพชรเลยนี่
แข็งผิดใจอ่ะ
ถ้าเพชรยายจะได้กินคนเดียวเลย
เดี๋ยวยังไงแม่กับป้าด้วย
นี่อ้าวลืมไป
<laughs> ไม่ต้องอย่างเลยละ
<laughs>
โอ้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 ไปละไปละไปละ
แล้วแม่นี่พี่แวว
กินดี
อันนี้นะอันนั้นมันใหญ่กด
ๆผมว่าไปตักมาจากชาแม่เองจะมาบนใหญ่
อืม
อุ้ยหยอกใจ หยอกใจ
เอางง
ๆบ้านพี่โยก็ได้แต่ร้อนเอาเด้อจ้ะแต่ฝนไม่ยอมตกเลย
เมลี่ก็ไม่รู้แหงจะชวน เอฟ ซี คุยอะไรเด้อเด้อจ้ะตอนนี้ต่างนาต่างตา กินอย่างเดียวเดี๋ยวน้องเกมจะกินหมดจากนี่
อืมครับ อืมอร่อย
เอาเหงื่อออก
อืม
อืม
มันออกเลยว่าจะไปตกไปแถวไหน มีดมีดเนี่ยมืดมืดมาทุกวันจ้ะแต่ว่า พอนั่นก็ไม่ตกเลย
คุณมากแม่ค่ะขึ้น
อืม
กินน้ำหรือกินข้าวคะ หืม
ร้อน
ร้อน
นี่ขนาด <coughs> นั่งอยู่นอกบ้านนะจ๊ะ มันร้อนอ้าวแบบแล้วก็ไม่มีลมไม่มีอะไรเลยนะจ๊ะ
วันนี้ลมนิ่งมากเลยจ้ะนี่นิ่งจริงๆ
ฝนที่ตก
ทุกทียัง ยังมี
พอไปโชคพูดถึงลมมันเริ่มขยับแล้วอ่ะ
นั่นเด้อ
อืม
ไม่โชคซื้อด้านหลังฉีกมา
อะไรขยับ
มันมาเริ่มขยับแล้ว
<laughs> ตามหาลมลมมานี่
ทุกเลยแจ่ม
ปากกินแต่ตาก็จ้องอยู่แต่ในชามมองลิงแบบต้นไหนที่นั่นได้อยู่นี่
อืม
แม่หนูกับแต่น้องแก้มจะกินเขากับแตงโม
โนเลย
อร่อยมากเลย
เดี๋ยวแตงโมมันยาย
มานางหยกแตงโมมาใส่ในตู้ทางกลับบ้าน
เนาะ นี่เห็ดเปาะ
ลุย
นี่
อืมอืมลุย
ยายดูเห็ดเปาะ
เออ
ให้ยายต้องกินข้าวเห็นว่าถ้ายายกินข้าวไม่หมดก็เย้มันไรครับ
ไม่ใช่ แมงอะไร
แม่งมันอยู่กับต้นใหม่
แมงเมียง แมงเมียง
ไม่ไม่อยาก เชียวมันตกใจ
แมงเมียงแมงเมียง
หลังลงไปไอ้คุณหนู บอกทางไหนจ้ะ แตงโมเขาก็หวานดีด้วยจ้ะเด้อนี่ แดงดีด้วยจ้ะ ถุงละหกสิบบาทได้สี่ลูกจ้ะสี่ลูกงามๆอยู่จ้ะ เขาก็ลูกละยี่สิบก็ใหญ่ขนาดนี้นะเนาะลูกเขาก็ลูกละยี่สิบใหญ่
ของลูกจ่ายไปแล้วนะสิบบาท
ก็บ้านผายังล่ะที่ให้ไป
ยัง
แจ๊กแดงคือจะแดงสุกบุกดงเป็นโตปิโด
ไอ้กลางมันเอาตังค์ไปสี่สิบเองใช่ไหม
อืมเอามาคืนให้อะไร
กินข้าวเสร็จก็กินผลไม้ต่อเลยจ้ะ
แล้วเดี๋ยวหนู
<laughs>
พอลงแก้มก่อนจะพาอะไรต้อง แช่ตู้เย็นก่อน
อืม
นั่นแหละจากคลิปนี้ก็จะพอแค่นี้จากเพราะว่า พามาดูวิธีการแกงหนอโจใส่เห็ด ใส่หลายๆอย่างจะเหมือนแกงเปลือกนะจ๊ะ ก็มีใส่เห็ดใส่หนอโจใส่ผักชะอม จ้ะ ก็เป็นเอามาแกงรวมๆกันก็อร่อยดีนะจ๊ะนี่
ไม่รู้
สูตรง่ายๆของบ้านพี่โยนี่นะจ๊ะก็อร่อยเดี๋ยวแบบโยกับวันนี้เขาหมดไปสองชามเลยจ้ะ พี่โยก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะ พี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
า